สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสิ <laughs> วันนี้น้องจะพาไปเก็บแอปเปิลจ้ะเก็บที่เดิม การเดินทาง1 ชั่วโมงครั้งนี้จ้ะเหมือนเดิม โอเคแล้วไปเจอกันที่สวนนะคะ เอา bye bye ก่อนลูกชาย bye bye
Perfect.
ตรงนี้โทมัส ต้นแอปเปิ้ล <laughs> ดงแอปเปิ้ลคุณไอ้อย่ามาเก็บแอปเปิ้ลมานะมานะจะมาเก็บแอปเปิ้ลเดี๋ยวน้องจะเลือกเอง เดี๋ยวเบิ้ง แอปเปิ้ลจ้าระวังแอป <laughs> เปิ้ลจ้ะอันนี้เอาไปตำจ้ะน้องจะไปตำอันนี้เป็นป่าสวนแอปเปิ้ลหมดเลยเด้อ อันนี้จะไปทำอ่ะอันนั้น เอาไปเฮ็ดอีหยังวะเอาไปทำขนมจ้ะ เห็นปะเห็นไหมลูกมันอู้ยลูกเห็นปะ ลูกสวนแอปเปิ้ลจ้ะแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล <laughs> โอ้ยนี่พุล่ะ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  พุล่ะ บิดเอาบิดง่ายๆเห็นไหม บิดง่ายๆจ้ะง่ายๆลูกเนอะโทมัส
อา อือฮึ
แอปเปิ้ลจ้ะมาเก็บแอปเปิ้ลมาเก็บแอปเปิ้ล
กิน กินแอปเปิล
กินแอปเปิ้ลได้ you try you เอาลูกไหนเอาลูกนี้ใช่ไหม
อา อา
เอาลูกไหนลูก ลูกเล็กๆลูกเล็กๆ
อะฮะ
อือฮะ Have to apple come on come on come on
อืม
ใหญ่ๆแดงๆโทมัส โอ้ มันร่วงจ้ะมันร่วง เยอะมากจ้ะเยอะมากโอ้ย โอ้ย มาเด้อผู้ใดอยากกินแอปเปิ้ลอีพ่ออีแม่เอ้ยไปย่างไปย่างอู้ดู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 โทมัสขยับมาลูก เห็นไหมจ้าแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลอู้อันนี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 ้ดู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 อันนี้แมงกินจ้าแมงมันกิน เอาลูกสีเขียวเขียวไปตำอู้ล่วง ลูกเขียวเขียวจ้ะเอาไปตำ เยอะมากเลยไปไปเดิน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  อันนี้คนละพันเลยจ้ะมันสิมีมันมีหลายพันแอปเปิลพันของ ของสหรัฐอเมริกานี่ คิดว่าได้นี่เป็นของสหรัฐอเมริกาจ้ะ สวนแอปเปิล เอาไปจ้ะเอาคนละพันเอาคนละพันแสดงว่า คนละอันเนาะ ดูดูดูเดวิด เยอะมาก เยอะมาก มาเด้อจ้ามาเก็บผลไม้จ้ายินดีต้อนรับเดี๋ยวไลฟ์สดให้เบิง เห็นไหม เอ๊ะ เยอะมากเลยจ้ะแอปเปิลเลือกดีๆจะต้องเลือกดีๆนิดหน่อย มันร่วงเองเห็นไหมมันร่วงเองมันเยอะ แอปเปิลจ้ะ เอาไปตำจ้ะเอาไปตำ ดูดิเอาไปตำ ติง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 มาเด้อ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 เก็บ ทางนี้ทางนี้ทางนี้จ้ะเห็นปะ นี่แหละจ้ะถ้ามาเก็บแอปเปิลก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแอปเปิลนี่เห็นปะ แซ่บๆตั้งแต่ว่าซิมให้พวกเจ้าบ่ได้เบิ่งซิมบ่ได้จ้ะเพราะว่าเขาบอกว่าห้ามซิม โทมัส ทางนี้ลงมา ปุ๊บ เราต้องเลือกดีๆจ้ะเราต้องเลือกดีๆน้องจะเอาไปทำขนมด้วยเอาไปเฮ็ดขนมเอาไปทำพายแอปเปิลเนาะจ้ะเนาะทำพายแอปเปิล ทำพายแอปเปิลเนาะ เห็นไหม ทำพายแอปเปิล โอ้มันเยอะมากเลยอะ อะไร โอ้ยจ้าสนุกเก็บ เดี๋ยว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  ไปเดี๋ยวเราจะไปเอาแอปเปิลเขียวจ้ะเอาไปทำขนม ไปเดิน อันไหน golden ใช่ไหม
Yeah.
golden โอ้อันนี้แอปเปิลเขียวจ้ะเอาได้ไหม
Yeah, อันนี้ถ้ามันสุก
น่าจะเอาสักลูกอันนี้น่าจะสุกแล้วนี่
Yeah.
เห็นไหมจ้ะ เอาไปทำขนมเอาไปสักลอง
บางที่อันตกที่ตกแล้วมันสุกแน่นอน
นี่เห็นไหมจ้ะ เอาไปทำขนม
ถ้ามันตกเองมันสุก
อันนี้ไม่สวยไปพอแล้วบุ้ยนั่นแดงจึงครึ่งนี่จ้ะมาเบิ้งมาเบิ้ง
เอ้ย
ว้ายมันตื่นเต้นมากสูเลิก อันนี้จ้ะเห็นว่านี่เดี๋ยวเราจะไปเก็บแพรเบิ้งจ้ะ
No.
บ่ หลายบ่สวนแอปเปิลจ้าหลายหลายเห็นบ่ หลายอีหลีหลายมาก อันนี้ก็เยอะเต็มไปหมดเลยโทมัสดิไปดูดิ มาเยอะมากเลยอันนั้นสีเขียวจ้ะ สีเขียวสี อันนี้ก็สวยจ้ะแดงแดงเห็นบ่ สีสวยมากเห็นบ่ พวกเจ้าเห็นบ่สีงามงามจ้ะ เดวิดบอกว่าพอแล้วจ้ะ มันได้เยอะแล้วจ้ะมา แอปเปิลเนาะเอาไปกินเดี๋ยวน้องจะพาไปเก็บแพรจ้ะเราไปดูแพรอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นสีเขียวจ้ะอันนี้สีเขียว แต่ว่าอันนี้มันยังไม่สุก อันนี้มันบ่ทันได้แบบว่าเสร็จเนาะ อันนี้จะทำเป็นขนมหวานอันนี้อร่อยจ้ะนี่ทั้งหมดเลยนี่ ตรงนู้นด้วยตรงนู้นด้วยดูโทมัสดูเห็นบ่จ้ะแอปเปิล เห็นไหมสวยบ่อันนั้นก็ลูกหนึ่งสีแดงจ้ะเห็นบ่ สีแดงอันนี้ก็สวยเบิ่งมันล้นเต็มดินจ้ะ เห็นบ่อันนี้ก็สวยเห็นบ่ เดวิดบอกว่าพอแล้วว่าสันว่าไปเดินตรงนู้นโอ้มีวัวด้วย อันนั้นเป็นต้นแพรจ้ะต้นแพรแต่ว่าเราจะเดินไปตรงนู้นเนาะมาทางนี้มา ไปเก็บแพรแพรอยู่ตรงนู้นจ้ะแพร เบิ่งจ้ะเบิ่งลูกคุณโอ้แอปเปิลไหม เห็นบ่ ถ้าพวกเจ้ามาเก็บ ถ้าพวกพี่มาเก็บแอปเปิลพวกเจ้าก็สิเป็นแบบนี้แหละจ้ะเป็นสวนแบบนี้แหละก็สิมาเก็บแอปเปิลแบบนี้แหละเป็นสวนเป็นสวนแบบนี้ล่ะ ป๊าดอันนี้ก็มางามแท้นี่แม่ แม่งามจ้ะหน่วยใหญ่หายเห็นบ่ ลูกใหญ่มากเลยอ่ะเป็นพัวเป็นพวงอยู่บ่ งามบ่จ้ะ ขอลูกหนึ่งเนาะ ลูกเดียวนี่แม่เด็ดเนาะ ลูกเดียวจ้ะขอลูกเดียว ลูกหนึ่งจ้ะ ไปเดิน มีอะไรเยอะจ้ะไป อู้ลูกนี้ก็ลูกใหญ่เหมือนกันนี่ ลูกแบบเป้งเลยโทมัสดูสินี่ ลูกใหญ่มากเห็นบ่นี่ลูกใหญ่จ้ะขออีกลูกหนึ่ง ลูกใหญ่มาก เดินไปจ้ะ ว่านี่ลูกสีเขียวโทมัสดูสิ อันนี้สีเขียวจ้ะสวยบ่แอปเปิล สีเขียวสีเขียวก็อร่อยเหมือนกัน ไปเดิน อันนี้เป็นปลาแอปเปิลทั้งเบิดเลยจ้ะนี่ บ่ แอปเปิลอันนี้ก็แอปเปิล แอปเปิลจ้ะว่ามันจะเป็นสีอันนี้สีอันนี้แอปเปิลสีไม่เหมือนกันจ้ะคนละพันธุ์กัน คนละพันธุ์กันเห็นบ่ คนละพันธุ์โอ้อันนี้ของสหรัฐ พันธุ์นี้ของสหรัฐอเมริกาเราไม่ได้กินบนต้นนะคะเรากินข้างล่าง จิ้มมานี่ดิ มันตกจ้ะ เสียบจ้ะ แต่ เดวิด อันนั้นอร่อยที่สุด นะ เยอะมากจ้ะ น้องจะเอาแอปเปิลอันนี้จ้ะหลังจากนั้นจะเอาไปใส่ในถุงของเดวิด Come on darling
For me, okay, hang on.
Hi ตื่นเต้นจ้ะตื่นเต้นตื่นเต้นอันนี้จะเทจ้ะเทจ้ะ โอเคอันนี้พอแล้วจ้ะสำหรับเรา กินนะจ้ะหลังจากนั้นมาแพรจ้ะ มันมีหลายพันอยู่นะน้องคิดว่าหลายพันนะ หลายพันจ้ะเห็นปะ สาลี่จ้ะ น้องจะหยิบ เดี๋ยวน้องจะชิมก่อนนะว่า รสชาติจะเป็นยังไง เอาหน่วยที่มันตกแล้วจ้ะถ้ากินแบบนี้เขาไม่ให้กินเนาะ
อย่ากินเกินไปคนจะมาผมอาย
อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อย
No มันไม่เกี่ยวกับมันมาจากที่ไหนคือว่าห้ามกิน
เก็บ เก็บ
Okay.
เก็บ เก็บทอมเขาเนี่ย มาเนี่ย ก็
Slow.
ออกง่ายๆจ้ะ
ถ้าเอามัน ก็ไม่มา
ออกง่ายมากเดี๋ยวมาดูนะ เก็บง่ายจ้ะนี่แหละคือจ้ะคือมาการเก็บผลไม้ถ้าใครอยากมาเก็บก็มาเก็บเด้อ ผลไม้เยอะ เด็ดเอาเด็ดเอาจ้ะอู้หล่น มันออกง่ายออกง่ายมากจ้ะออกง่ายง่าย อันนี้สองอันฮะ
นิ่มหรือยัง มันนิ่ม
มามันนิ่ม แต่ถามว่าอันไหนอร่อยกว่ากันน้องชิมแล้วว่าอันนี้น้องคิดว่าอร่อยไปเดินไปอีกจ้ะ ไปเราจะเดินไปอีกเนาะ นี่หลายพันจ้ะเลือกเอาเลยนี่ ลูกใหญ่มากเห็นบ่มันออกง่ายง่ายไหมมันออกง่ายจ้ะ เห็นไหม ถ้ามันออกบ่ง่ายเขาก็บ่เอาเฮ้ยหล่นแล้ว ผู้ใดอยากกินผู้ล่ะมา น้องจะขอตัวก่อนได้จ้าบ้านที่นี่ฮ้อนฮ้อนจ้า อากาศแตกต่างกันอยู่วอลเลงตันฝนตกแรงแต่ว่าออกมานอกเมืองฝนบ่ตกจ้าอากาศดีดีคลิปนี้น้องก็เลยแบบว่าอยากให้มาเห็นว่าสวนแอปเปิลเป็นยังไงสวนสาลีเป็นยังไงน้องก็เลยแบบว่าพาขับรถมาเบิงหากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อจ้าเด้อคลิปนี้น้องก็ขอตัวจ้าบ๊ายบายขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆเด้อบ๊ายบายจ้า
Perfect.